ถ้าถามว่าที่ร้านไม่มีต้นไม้ใหม่ๆบ้างเหรอครับ ก่อนหน้านี้คือปาล์มเมดากะเนี่ยที่ร้านเอาเข้ามาก็คือต้องทำตลาดเยอะ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะหาต้นไม้ใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ เอาเข้ามาเยอะเลยครับ มีหลายแบบมาก เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูทีละตัวนะครับ เริ่มเลย ที่ร้านตอนนี้ก็จะเป็นพวกบูเซปกับพวก anubias เป็นหลักนะครับ อย่างตัวนี้คือคีดาแกงนะครับ คีดาแกงก็จะเป็นบูเซปที่มีก้านสีแดงใบหยัก แล้วก็จะมีมุกขึ้นเป็นในเป็นตอนเป็นใบน้ำนะครับ แต่ที่มาทั้งหมดเนี่ยของที่ร้านจะเป็นไม้ฟาร์มก็คือเพาะพันธุ์เป็นใบบกให้แข็งแรง เพื่อที่ลงปุ๊บเป็นใบน้ำได้ทันที สังเกตว่าลงปุ๊บไม่นานอย่างตัวนี้มาได้ไม่ถึง สามสี่ วันก็แทงใบน้ำเลยนะครับ นี่ตัวนี้คีดาแกงนะครับ ด้านหลังนั่นจะเป็นบูเซปแบบ mix นะครับ ก็คือรวมๆหลายแบบในกอเดียวแต่ให้มาเยอะหน่อยนึง ก็คือบุบนขอนไม้แบบสวยเลยนะครับเนี่ยลองดูได้ ตัวนี้นี้เรียกปังกาลิโนนะครับ เป็น anubias ที่ เล็กที่สุดในโลกเขาบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นเล็กที่สุดในโลก ตัวนี้เป็นใบน้ำแล้วนะปังกาลิโนใบเล็กๆอ่า anubias pretty round leaf ก็คือ anubias pretty ใบกลมนะครับ ตัวนี้ก็คือเหมือน anubias pretty แต่เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะ ผมก็ยังไม่ได้เลี้ยงสักทีเดียว มันใบเขาจะค่อนข้างกลมกว่านิดนึง เห็นไหมนี่ใบน้ำที่ออกมา เขาจะดูใบกลมขึ้น อ่า ตัวนี้บูเซปด่าง White Marble นะครับ อ่า นี่ด้านหน้าเป็นใบน้ำ อันนั้นคือใบบกอยู่ หนึ่งกระถางก็มีหลายต้นอยู่นะ ประมาณสองสามกิ่ง อันนี้ก็สวย ยิ่งเลี้ยงยิ่งสวย บางครั้งเลี้ยงออกมาเป็นสีเหลืองได้ด้วยนะ เหลืองชมพูบางครั้ง ไม้นะครับบูเซป Brownie Purple เดี๋ยวเขาตอนนี้ตัวนี้เป็นใบน้ำแล้วนะ แต่เดี๋ยวจะค่อยๆปรับเป็นสีม่วง ต่อมาเป็นนานาไว้ ตัวนี้นานาไว้ดูจากอันที่สองนะครับ อันนี้ผมเพาะเลี้ยงมัดบนหินเลี้ยงมาจากเนื้อเยื่อ อันนี้คือเริ่มเป็นใบน้ำหมดเลยแล้วนะครับ สีขาวเหมือนเดิม ต่อมาเป็นไฮไลท์เลยตัวนี้ ตัวนี้หายากนิดนึง ตัวนี้เรียกว่า Anubias Stardust นะครับ Stardust คือมีเส้นตรงกลางแล้วก็มีละอองข้างๆ ตัวนี้หายไปในตลาดมานานมากแล้วนะ เมื่อก่อนก็มี แต่ตอนนี้ มีสองชนิด ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเอ่อ Stardust แบบเล็ก ตอนนี้เขามี Stardust แบบใหญ่ด้วย แต่ตอนนี้ผมได้แบบเล็กมา แต่แบบเล็กเนี่ยกว่าจะได้มาก็ก็ยากอยู่นะ ต่อมา ตัวนี้ Anubias Pinto Mini Anubias Pinto คืออะไร หลายคนถาม ก็คือคล้ายๆ Anubias White ที่ผ่านมา แต่ว่าที่ใบเขาจะมีจุดๆนะครับ สีเขียว คือเขาจะไม่ขาวทั้งหมด เขาจะเป็นขาวแล้วก็เป็นจุดๆสีเขียวอยู่ แต่ว่าต่างจากตัว Stardust ที่ Stardust จะเป็นเส้นสีขาวตรงกลาง แต่ตัวเนี้ย Pinto เนี่ยปกติจะเป็นตัวใหญ่ เป็นเยอรมัน แต่ตัวนี้คือเป็น Pinto Mini ตัวใหม่เลย ก็คือเล็กเหมือนพวกพวก Stardust เหมือนพวก Pretty นะครับ อ่า ต่อมา ฟูเซปบนขอนไม้เหมือนกัน แต่เป็นใบน้ำแล้วเบตังคาวายตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายๆบราวนี่โกดเหมือนกัน แต่ใบจะดูสั้นกว่านิดนึง อ่า อันนี้คือขวัญใจของน้องๆเลย ตอนนี้ช่วงนี้ที่ร้านจะมีน้องๆมาถามเยอะมาก ตอนนี้ที่ร้านมีมาริโมะหรือ moss ball นะครับ มีสองสายพันธุ์นะ ตัวเนี้ยที่เห็นคือสายพันธุ์ยุโรป อันนี้คือผมเลี้ยงมาจนเขียว กลม เขียวสวยมากแล้ว ไม่ไม่มีสวยกว่านี้มาก่อนแล้ว นี่คือเลี้ยงสวยที่สุดดูคายฟองเลย นี่ไม่ได้ใช้ ซี โอ ทู ด้วยนะ นี่ไซส์สองเซนไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ ตอนนี้น่าจะประมาณห้า หก เจ็ดเซน ตัวนี้มีสองไซส์ที่ร้าน ส่วนอันนี้ของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยต่างจากตัวข้างล่างที่อันนี้คือสายพันธุ์ยุโรป ญี่ปุ่นคือตัวเส้นที่เวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นเส้นๆ มันแตกต่างกัน แล้วว่าถ้าได้ได้บีบลูกเนี้ยของญี่ปุ่นจะแข็งกว่าเยอะเลยครับ แล้วก็โตช้ากว่าถ้าเทียบแล้ว ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยแนะนำให้เลี้ยงในโหลจะดูสวยกว่านะ ญี่ปุ่นเลี้ยงในโหล ส่วนตัวนี้เลี้ยงในตู้ เลี้ยงให้เลี้ยงกับกุ้งเป็นอาหารกุ้ง เลี้ยงเป็นช่วยระบบกรองอะไรตัวนี้ช่วยได้เยอะ ตอนนี้กำลังสวยเลยนะ ใครจะเอาเนี่ย ดูเขียวกว่านี้ไม่มีแล้ว ดูแข็งแรงคายฟอง อันนี้ก็บูเซปเหมือนเดิม เลี้ยงบนระบบไฮโดรโปนิกนะครับ แข็งแรงมาอัดปุ๋ยให้เต็มที่ ดูจากรากได้นะครับ รากใหญ่มาก แล้วก็มีพลังงานเยอะ ตัวนี้บราวนี่โกดนะครับ พันอยู่บนขอนไม้นะ ขอนไม้สวยเลยนี่ ส่วนตัวนี้นี่รอบที่แล้วมาขายไม่ถึงอาทิตย์นึงก็หมดแล้ว ตัวนี้ลาเจนนันดานะครับ ก็เป็นญาติๆกับพวกบูเซปกับคลิปนี่แหละครับ เป็นไม้หัวเหมือนกัน แต่ดูที่ใบเขาเลยครับ เขาปกติเขามีสีแดงนะ แต่ตัวนี้เป็นเขียวแดงครับ ตัวนี้เป็นไม้จากอินเดียนะครับ ต้นกำเนิด แต่ว่าตอนนี้เขาทำในฟาร์มได้แล้ว สีสวยมากเลยดูนี่ ดูใกล้ๆเลย เห็นไหม มันเป็นสีชมพูแล้วก็มีลายสีเขียว Bleeding Heart นะครับ ลาเจนนันดา Bleeding Heart
ตู้เลี้ยงมีคาร์บอนไหม
ตัวนี้ ตู้ที่ร้านทั้งหมดไม่ได้ใช้คาร์บอนหมดเลย ที่ผ่านมานะครับ ไม่ต้องใช้คาร์บอน กลุ่มนี้ไม่ใช้คาร์บอนได้ แต่เราก็เลี้ยงปลาให้เป็นคาร์บอน มีคาร์บอนนะครับ ส่วนตัวนี้เบตังคาวายเหมือนเมื่อกี้ แต่ตัวนี้เป็นใบบกมาใหม่ ใครที่ชอบแบบไม้ จริงๆใบบกมาถ้าเลี้ยงในฟาร์มมันจะต่างจากใบบกป่านะ ใบบกฟาร์มมาเขาจะค่อนข้างแข็งแรงปุ๋ยเยอะอยู่แล้ว สีสวยเลย ลงปุ๊บก็ค่อยๆเปลี่ยน ส่วนอันนี้บราวนี่บลูนะครับ มาเป็น pot นะ เพราะตอนนี้เขายังมีไม่เยอะ บราวนี่บลูก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกับบราวนี่โกลด์แต่ว่าออกสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็นี่ดู หนวดปลาหมึกยักษ์ ทาโกะรอบนี้สั่งเป็น pot มา ดูรากเลยครับ ลงปุ๊บนี่โตเลยออกลูกได้ด้วยนะ อันนี้ ใครที่ชอบไม้ low maintenance ดูแปลกๆนะครับ อยู่หลังตู้ แนะนำตัวนี้เลย เลี้ยงง่าย แล้วก็ได้ความแปลก อ่าแล้วก็มานี่เลยดีกว่าครับปิดท้าย อันนี้มีอะไรมาดูดีกว่ากล่องนี้เพิ่งมาเลยนี่ อะไร นี่นะครับ ไม้เนื้อเยื่อทิชชูนะครับอ่าปลาโคป้าไว้ตอนนี้คนหาเยอะมากนะครับ อันนี้มาเลยต้นตำรับมาเลย ขาวมาเลยครับมีเยอะด้วย
ทำไมมันถึงขาว
ก็มันผ่าเหล่าขึ้นมาในแลบครับตัวนี้มีคนเลี้ยงขาวสวยเลยนะตอนนี้ อ่าใครที่ตามหาหญ้ากระดาษแบบแน่น แน่นๆเลยครับ แน่นไหม แน่น แน่นเปรี้ย สวยสมบูรณ์นะครับ อ่าเมื่อกี้ราชนันดาสมมุติคนอยากได้เป็นเนื้อเยื่อตัว Bleeding Heart นี่ตัวเดียวกันกับเมื่อกี้นะที่นี่ อันนี้มีให้มาแบบ น่าจะมีสักสิบต้นนะ เอาไปเลี้ยงต่อเอง มีอะไรอีกไหม
ไม้เนื้อเยื่อกับไม้ เอ่อที่เป็นแบบเมล็ดมันต่างกันยังไง
ไม้เมล็ดไม้เมล็ดไม่มีไม้เมล็ดเป็นพันธุ์อื่นแต่ไม้เนื้อเยื่อกับไม้ปกติต่างกันตรงไม้เนื้อเยื่อไม่มียาฆ่าหอย ไม่มียาฆ่าหอยไม่มียาฆ่าแมลงเอ่อไม่ต้องกลัวกุ้งตายอ่าตัวนี้ อิชิโนโดลัสนะครับก็คืออเมซอน เลนี่ถ้า จำไม่ผิดนะครับอันนี้คือพันธุ์ที่ใบเตี้ย สีแดง นะครับเป็นเป็นอเมซอนที่เป็นสีแดงแต่ว่านี่ดูรากยังแดงเลยครับ แต่ว่าต้นไม่ใหญ่มากเพราะอเมซอนคนจะกลัวว่าต้นจะใหญ่เกินไป อันนี้ก็หมดเท่านี้นะครับต้นไม้ใหม่เยอะเหมือนกันนะใครชอบอะไร โอเคครับเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าใครไม่มี แผนอะไรก็มาดูต้นไม้ก่อนก็ได้นะเพราะว่ารอบนี้ต้นไม้สวยจริงๆเนี่ยหนวดปลาหมึกราชนันดาพวกนี้คือต้นไม้ที่แบบไม่เข้ามานานแล้วถ้าใครยังไงก็มาดูที่ร้านได้นะครับร้าน Ebiclub Thailand อยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรซอยสี่ห้อง บี ยี่สิบหก นะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงหกโมงเย็น ยังไงวันนี้ขอลาแค่นี้นะครับนี่ให้ดูต้นไม้ก่อนไป